ก็อยู่ณจุดจุดหนึงนะคะเป็นลายผีเสื้อสวยงามมากเลยนะคะในหมู่บ้านของลาฟูวองประเทศเกาหลีนะคะเราจะมีจุดอื่นนะคะที่สวยงามมากๆแสงแดดอาจจะร้อนไปนิดนะคะแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวเย็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในจุดที่เป็นบริเวณท่าเรือนะครับที่จะไปสู่เกาะนามินะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะพักนะครับทานอาหารก่อนที่จะไปเกาะน,นะครับแล้วก็ในจงจุดนี้นะครับในเมืองนี้นะครับสิ่งที่โด่งดังมากมากที่สุดของจุดนี้นะครับก็คือ,อไก่โอรโว่าไก่นะครับเนื้อไก่เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อที่สุด นะครับของเมืองนี้นะครับโอ้ชิบะกาดกจสมันนมนก้ะ ที่เกาะนามินะคะเป็นเกาะที่มีตำนานแห่งความรักนะคะแล้วก็เป็นที่แสดงอะครของ The Winter Love Song นะคะ วลนนะครับถึงแล้วสวนสนุกเอเวอร์แลน์นะครับผมน่าจะเป็นที่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะได้มาเยี่ยมเยือนนะครับผมเป็นสวนสนุกผมเพิ่งรู้นะครับว่าเป็นสวนสนุกของบริษัทซัมซุง มาเกาหลีได้ต้องทานหมูย่างแบันี้ต้องทานเนื้อ,อย่างอน่างเรอเปลี่ยนแบนนะครับเป็นจากเนื้อเป็นหมูย่างกันนะครับซึ่งวิธีการของเขานะฮะนี่เลยนะครับเนื้อ,ขอเขาขเขาจะให้มาเป็นชิ้นใหญ่ๆนี้เลยนะฮะวิธีการก็คือเป็นทั้งชิ้นเลยครับแล้วลวงไปที่หม้อย่างนะครับหลังจากสุกแล้วเนี่ย Sweet, out of the bearded barley, nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning stack. You wear those shoes, and I will wear that dress. Oh! me เราก็อยู่ที่ชั้นสองนะครับของสถานที่เรียนทํากิมจินะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะแปลงโฉมนะครับแปลงโฉมเขาเรียกว่าบรรดาคณะจากมอเจ้าพยาและวิทยาของเราเนี่ยให้มาเป็นหนุ่มสาวชาวเกาหลีครับส่วนใครจะแต่งตัวเป็นตัวละครใดนั้นจะเป็นแดจังกึมหรือจะเป็นมืนจังแกหรือดําสุดๆอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนนี้หลายๆคนเริ่มแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวติดตามทางด้านนู้นเลครับ เกาหลีส <g all i> มัยก่อนมีแว่นอย่างนี้เหรอฮะครับนี่เป็นการผสมผสมานนั่องออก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 แนมวมั่วตัวอดีตสุลังการ นี่เป็นไงครับทีมงางจะได้เข้าไปชม5สาวสุดเซ็กซี่นะฮะคุเขา้สึกไังครันตอนนี้ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานของเรามาที่มาดู5สาวสุดเซ็กซี่ก็จะดูว่าจะเซ็กซี่สู้เจ้าพระยาเราได้หรือเปล่าก็คอยเข้าไปชมกันนะคะว่าระหว่างศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ของเราจะมาปะกับแม่ห้าสาว นี้ได้ยังไงก็คอยชมกันต่อไปคะ่ะแต่รู้สึกว่าอืก็คงจะไม่เท่าไหร่อะ่ สำหรับที่แรกในวันนี้นะครับในประเทศเกาหลีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ r ูเฮาส์นะครับหรือว่าทำเนียบของประธานาธิบดีเกาหลีนั่นเองนะครับตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปปั้นนกฟินิกส์นะครับผมข้างหลังผมนี่เองนะครับโอเคครับผมนะฮะก็ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเดินทางมาในช่วงเช้านะครับในช่วงเช้าเราก็ได้ไปแวะที่บลูเฮาส์นะครับหรือว่าทำเนียบฟ้านะฮะของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไปแล้วนะครับตอนนี้เรายือนอยู่ที่หน้านะครับทางเข้าของ พระราชวังเคียงอ็อกนะครับซึ่งก็เป็นพระราชวังเก่าโบราณนะครับซึ่งปฏิมกากรรมต่างๆนะครับอาคารต่างๆเนี่ยได้ถูกเขาเรียกว่าสร้างขึ้นใหม่รีโนเวทขึ้นมาใหม่นะฮะหลังจากที่ในช่วงของสงคารามโลกนั้นถูกญี่ปุ่นนะครับได้เผาทําลายไปหมดแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูภาพความน่ารักของน้องๆเข้าไปด้วยแล้วกันโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปด้านในครับ We'll wear that dress. Oh. ทีาใหญ่นครสวรรค์นะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับพวกเราทั้งทนาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับที่มีโอกาสได้มาทัศนศึกษาแล้วก็เปิดโลกวัศนที่เกาหลีนะครับก็เป็นช่วงเวลา3วันนะครับสคืน4วันนะครับที่ประทับใจแล้วก็มีความสุขวามว่าที่มอจะพยาคงจะมีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ่ะตลอดอาทิตย์นี้ที่ได้มีโอกาสมาเกาหลีนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมของเกาหลีนะคะและจะนําสิ่งใหม่ๆกลับไปเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะคะแล้วก็ไปร่ายรำพื้นที่ได้ค่ะภูมิใจมากค่ะถ้าดูงี้ถ้งแต่การเดินขึ้นมาก็ความสูงเยอะมากแล้วก็มันจะเป็นข้างบนการป้อมมือแจกก็สนุกสนานหลายพวงมากเลยเยอะๆมากเลยครับรู้สึกตื่นเต้นมากถึงแม้ว่า จะมาคนเดียวแต่ก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาอยู่ตรงน,นี้ค่ะ